ถ้าอย่างนั้นแล้วเซต้องแก้หน่อยสิถ้าจะไปส่งให้เซ
ครับ หลังจากที่ เรา
ตั้งแต่ใดพรุ่งนี้
ใส่ Trigger Ribbon เสร็จนะครับ ก็มา install ตัว driver นะครับ โดยที่เปิดจากในแผ่นมาเนี่ย จะเจอตัวนี้ นี่นะครับ ดับเบิลคลิกเลยครับ แล้วก็มาจะ ตามขั้นตอนอยู่แล้วเนาะ กด Accept ครับ
ตัวจริงนี่เราส่งไปบัญชีแล้วใช่ไหมพี่
Next
ตัวจริงใช่จ้ะทั้งอินวอยแล้วก็ทั้งใบตาราง
กด Next ครับ ครับติ๊กตัวล่างออกนะครับ กด Next ปึ๊บมันจะแตกไฟล์มาที่หน้าจอ Desktop เนาะ แล้วก็จะเริ่ม install ครับ
วันนั้นผมถ่ายก๊อปปี้มา
ติ๊ก install printer driver กด next ครับ ถ้าเสียบเครื่องปริ้นอยู่แล้วเปิดเครื่องปริ้นนะครับ
อ่ะ
มันก็จะมีชื่อตรงนี้ขึ้นนะครับ
งั้นพี่ก็ถามว่าเซ
next ครับ
เราต้องใช้ไหมเพราะว่าเอกสารใบบัญชีอย่างเงี้ยเซต้องใช้
next ครับ finish ครับ ปึ๊บมันก็จะเริ่ม install ครับ
แค่นี้ ตอนนี้
ครับ
ของเดือนที่แล้ว
ขึ้นหน้าจอนี้มานะครับ กด install ครับ
แก้แน่
เรียบร้อยครับ